Are you ok? สบายดีหรือเปล่าอาทิตย์ที่วันที่ สิบสาม สิงหาคมนี้สองพิธีกรก้องปิยะและไดไดอาน่าจะพาไปพบนักแสดงมากความสามารถกับกีฬาสุดโปรดโปรกอล์ฟที่กำลังไต่ระดับปั้นจั่นปรมะอิ่มอโนทัยมาร่วมพูดคุยเผยความหลงใหลการตีกอล์ฟและการเล่นกีฬาทุกชนิดซึ่งอาจจะพบเจอความเสี่ยงของอาการบาดเจ็บที่เลี่ยงไม่ได้เมื่อมีอุบัติเหตุเพื่อเป็นการป้องกันร่างกายให้อยู่ในสภาพความพร้อมกับการเล่นกีฬาสองพิธีกรไม่รอช้าพาปั่นจั่นมาพบกับทีมแพทย์ออร์โธปิดิกโรงพยาบาลจุฬาภรณ์นายแพทย์สิทธานอิ่มประสิทธิชัยและนายแพทย์วัสพลสุภกิจจานุสรณ์ศัลยแพทย์เฉพาะทางด้านกระดูกและข้อสาขาเวชศาสตร์การกีฬาและผ่าตัดส่องกล้องเช็คอัพร่างกายให้ความรู้เกี่ยวกับอันตรายบาดเจ็บจากการเล่นกีฬาโดยเฉพาะการปฐมพยาบาลรักษาการประคบร้อนหรือการประคบเย็นรวมไปถึงโรคของกระดูกกล้ามเนื้อที่อาจเกิดขึ้นได้เมื่อเล่นกีฬาช่วงท้ายรายการยังได้พาไปฝึกกับทีมปฐมพยาบาลเบื้องต้นเมื่อมีผู้บาดเจ็บกระทันหันควรทำอย่างไรฟิตแบบนี้ไม่รู้ปั่นจั่นจะแอบฝึกวิทยายุทธไปช่วยเหลือใครเป็นพิเศษหรือเปล่า ติดตามได้ในรายการ Are You OK? สบายดีหรือเปล่าวันอาทิตย์ยามเช้ารับข่าวสารสารดีมีประโยชน์ในการดูแลสุขภาพกับราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์อาทิตย์ที่ สิบสาม สิงหาคมนี้เวลา หกนาฬิกาห้าสิบห้านาทีถึง เจ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีทางช่อง สาม กดเลข สามสาม